ค่ะเนื่องในวันครบรอบวันคล้ายวันก่อตั้งสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดภูเก็ตค่ะครบรอบ ห้าสิบสอง ปีเช้าวันนี้นะคะก็ได้มีการทำบุญทางศาสนาเพื่อความสิริมงคลให้กับเจ้าหน้าที่ค่ะ บรรยากาศในช่วงเช้าวันนี้ที่สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดภูเก็ตนายทัชชนพรหมสมสุขผู้อำนวยการสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดภูเก็ตนำข้าราชการพนักงานและเจ้าหน้าที่ทำบุญทางศาสนาเนื่องในวันคล้ายวันก่อตั้งสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดภูเก็ตหรือ NBT Phuket ครบรอบ ห้าสิบสอง ปีโดยมีการสักการะพระภูมิเจ้าที่และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในสถานีและประกอบพิธีทางศาสนาอิสลามพิธีทางศาสนาพุทธเพื่อความเป็นสิริมงคลสร้างขวัญกำลังใจในการปฏิบัติงานของข้าราชการและเจ้าหน้าที่โดยมีภาคีเครือข่ายหน่วยงานต่างๆร่วมแสดงความยินดีบรรยากาศก็เต็มไปด้วยความอบอุ่นและก็เป็นกันเองสำหรับสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดภูเก็ตได้ออกอากาศครั้งแรกเมื่อเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยสิบห้า โดยใช้เครื่องส่งวิทยุโทรทัศน์ขาวดำณบริเวณเขารังปัจจุบันนะคะออกอากาศในระบบดิจิทัลช่องหมายเลข สิบเอ็ด ภายใต้ชื่อสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยภาคใต้หรือ NBT South โดยบูรณาการการผลิตรายการร่วมกับร่วมกันนะคะระหว่าง ห้า สถานีซึ่งประกอบไปด้วย เอ็น บี ที สุราษฎร์ธานี เอ็น บี ที สงขลา เอ็น บี ที นครศรีธรรมราช NBT Phuket และ เอ็น บี ที ยะลาเพื่อนำเสนอข้อมูลข่าวสารรายการต่างๆที่เป็นประโยชน์สู่พี่น้องประชาชนครอบคลุมพื้นที่ สิบสี่ จังหวัดภาคใต้
ครบรอบการก่อตั้งสถานีโทรทัศน์ NBT Phuket หรือว่าพวกเราอาจจะรู้จักในชื่อช่อง สิบเอ็ด เก่านะครับ ปีนี้ครบครบรอบ ห้าสิบสอง ปี ถ้าเป็นคนก็ถือว่า เก่านะฮะ เก่าก็คือมีประสบการณ์เยอะแล้ว ก็อ้างเอาคุณพระศรีรัตนตรัย แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับดลบันดาลให้ทุกคนบุคลากรทุกตำแหน่งทุกหน้าที่นะครับ มีความสุขมีความก้าวหน้าในอาชีพการงานที่ทำอยู่ ขอให้เจริญยิ่งขึ้นไป ที่สำคัญที่สุดขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรง แล้วก็คำมั่นสัญญาที่ให้ไว้อย่างต่อเนื่องนะครับ ภูเก็ตเป็นเมืองพิเศษ มีงานค่อนข้างบ่อย เกือบทุกวันก็ว่าได้นะครับ พวกเราก็ยืนหยัดเต็มที่ที่จะทำงานให้กับพี่น้องประชาชนได้รับรู้เรื่องราวของรัฐบาลต่อเนื่องตลอดไป แล้วก็นำเรื่องราวของพี่น้องประชาชนให้กับรัฐบาลทราบต่อไปอย่างแน่นอนครับ
เอ็น บี ที ย้ายมาอยู่บนนี้ก็ ถือว่านานแล้ว ห้าสิบสอง ปีนะครับ ถ้าเป็น บุคคลอย่างเราก็คือเขาเรียกว่าเป็นวัยที่ประสบความสำเร็จ แล้วก็ เจริญในหน้าที่การงานก็ปีนี้เนื่องในโอกาสครบรอบ ห้าสิบสอง ปีของ NBT Phuket ก็ขอให้ สถานี NBT Phuket บุคลากรที่ปฏิบัติงานที่นี่นะครับ ก็จงมีความสุขความเจริญเจริญในหน้าที่การงาน แล้วก็ NBT Phuket คือสถานีที่ ให้ความรู้ ในเรื่องของท้องถิ่นในฝั่งอันดามันของเรา เพราะฉะนั้นถ้าอยากจะรู้อะไรที่เกี่ยวกับอันดามันของเราก็ต้องมาที่ NBT Phuket นะครับ
รู้สึกดีนะคะที่อยู่ที่นี่มา ห้าสิบสอง ปีแล้วค่ะ ก็ยินดีด้วยที่วันนี้ NBT Phuket นะคะครบรอบ ห้าสิบสอง ปีนะคะ แล้วจะครบรอบต่อไปเรื่อยๆนะคะ รวมทั้งได้ผลิตผลงานที่ดีทั้งงานข่าวแล้วก็งานรายการนะคะ เพราะว่า NBT Phuket นั้นเปรียบเสมือนสื่อท้องถิ่นนะคะ เราเป็นสื่อของรัฐในเมืองนานาชาติที่ทำงาน เป็นกระบอกเสียงให้กับรัฐบาล แล้วก็เผยแพร่เนื้อหาข่าวสารสู่ประชา
รู้สึกดีใจนะครับที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว NBT Phuket นะครับ ไม่คิดว่าจะมาทันครบรอบ ห้าสิบสอง ปีของภูเก็ตด้วยเพราะว่าเพิ่งบรรจุที่นี่นะครับ ก็ จะทำหน้าที่เป็นสื่อที่มีประสิทธิภาพต่อไปให้กับ NBT Phuket นะครับ
รู้สึกยินดีที่แบบได้มีได้เป็นส่วนหนึ่งของการที่แบบได้เผยแพร่ข้อมูลข่าวสารให้กับประชาชนของประเทศไทยครับ แล้วก็ รู้สึกยินดีที่แบบ อ่า NBT Phuket ครบรอบ ห้าสิบสอง ปีแล้ว